สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่ของค่ายโฟนิกกัน วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารกันบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เคยอยากจะรีวิวเรื่องโซมะยอดนักปรุงของค่ายสยามนะฮะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีใครเนี่ย เคยดูเคยชมหรือว่าเคยอ่านกันมาบ้างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะหา แนวทำอาหารที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นเรื่องใหม่ๆบ้างนะครับ อาจจะยังมีคนไม่เคยอ่านนะครับ ก็เลยแนะนำเรื่องนี้นะ เรื่องที่มีชื่อว่าอิซากายะต่างโลกโนบุนะครับ ผู้เขียนคือนัตสึยะเซมิคาวะนะครับ จากสำนักพิมพ์โฟนิกเน็กซ์หรือว่านกย่างของเรานะครับ จะเป็นในเครือของคาโดคาวะนะครับ เรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงนะครับร้าน Izakaya "Nobu นะครับ ที่เป็นร้านอาหารเก่าแก่มีมานานแล้วนะครับ ตั้งอยู่ในละแวกที่ไม่ค่อยมีคนนะครับ ดูไปก็เหมือนเป็นร้านเก่านะครับ ไม่มีคนเข้านะฮะ ภายในโลกของเราเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นร้านที่ดูทำท่าว่าจะเจ๊งนะฮะ แต่ ไปไปมาๆเนี่ย หลังร้านเนี่ยเขากลับมีความลับอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งร้าน Izakaya "Nobu ต่างโลกเนี่ยมันก็จะเป็นแนว Isekai นะฮะหรือว่าแนวต่างโลกนั่นเองนะฮะตามชื่อเรื่องเลย คือด้านหน้าเป็นร้านเก่าๆนะฮะไม่ค่อยมีคนเข้า แต่ว่าถ้าเปิดประตูไปหลังร้านเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเป็นประตูที่ นำไปสู่ต่างโลกนั่นเองนะครับ แล้วร้านเนี้ย พอเข้าไปอยู่ต่างโลกนะครับ ตัวที่เป็นคนทำอาหารหรือว่าเชฟก็คือ โนบุยุกิยาสวะเนี่ยเขาก็ เลยคิดไอเดียขึ้นมาได้ว่าจะไปขายอาหารที่ต่างโลกนะฮะ แล้วก็จะมี สาวคนหนึ่งที่เป็นเด็กเสิร์ฟนะครับทำกิจการมากับเขาชื่อว่าชิโนบุเซนเคะนะฮะ สองคนนี้เขาก็ร่วมทำร้านมายังจะ ให้ร้านนี้อยู่ต่อไป จากคำสั่งเสียหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากจะรักษาร้านนี้ไว้นะครับ คนดูภายนอกก็คิดว่าจะเจ๊งนะฮะ แต่ว่าประตูอีกด้านนึงเนี่ย เขามีการเชื่อมต่อถึงกันอยู่ เขาก็เลยทำอาหารเนี่ยให้คนที่อยู่ฝั่งต่างโลกได้รับประทานนะครับ โดยการเอาอาหาร ที่มีอยู่ในร้านของ ปกติทั่วไปในญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอเด้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมปุระ ไม่ว่าจะเป็นทงคัตสึนะครับ ของต้มต่างๆหรืออะไรต่างๆที่เป็นอาหารที่ญี่ปุ่นชอบเนี่ยเขาก็ไปนำเสนอในฝั่งต่างโลกนะครับแล้วต่างโลกเนี่ยเขาก็รู้สึกชื่นชมชื่นชอบเป็นอย่างมากร้านนี้ก็เลยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะว่าเป็นอาหารแปลกๆที่ไม่เคยได้ทานในชีวิตปกติของคนที่เคยอยู่ในดินแดนแห่งนี้นะครับก็แน่นอนแหละเพราะว่ามันเป็นอาหารต่างโลกนะครับทำให้ หลายๆคนเนี่ยชื่นชมชื่นชอบนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารรับจ้างในต่างโลกที่มารับประทานอาหาร กันนะครับ แกล้มเบียร์บ้างอะไรบ้างนะครับแม้แต่ถั่วแระที่กินแกล้มเบียร์เนี่ยก็ขายดิบขายดีในต่างโลกนะครับ ร้าน Izakaya โนบุเนี่ยเขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุดในละแวกแถบต่างโลกแถบนั้นนะครับ เรื่องราวมันก็จะแบ่งเป็น part ๆเป็นตอนๆนะครับก็คือเหมือนกับคนที่มีเรื่องกลัดกลุ้มหัวใจนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงทั้งการค้าการเมืองหรือการดำเนินชีวิตคู่อะไรแบบนี้นะฮะเขาก็จะแวะเวียนมาที่ร้าน Izakaya โนบุเนี่ยเพื่อมารับประทานอาหารพอกินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบผ่อนคลายกับชีวิตนะฮะรู้สึกว่า ดีจริงๆที่ได้มากินร้านนี้นะครับร้านนี้ก็เลยมีชื่อเสียง บอกต่อกันเป็นแบบปากต่อปากนะครับแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีปัญหาของแต่ละผู้คนที่แวะเวียนเข้ามาในร้าน ที่ทำให้ Izakaya โนบุร้านนี้คอยแก้ปัญหาให้ด้วยอยู่บ้างนะครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องแบบแนวฟีลกู๊ดนะครับก็คือว่า เขาเนี่ย จะไม่ได้เล่าเรื่องแบบ มีจุดมุ่งหมายอะไรมากนะครับก็แค่ มีความสุขกับการกินอาหารนำเสนออาหารญี่ปุ่นนะครับในรูปแบบของ manga หรือว่าการ์ตูนให้เราได้พบเจอนะครับเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารญี่ปุ่นนะครับที่เขาสอดแทรกเข้าไป ในร้าน Izakaya ตรงนี้นะฮะ แนะนำว่าอย่าอ่านตอนกลางคืนนะอ่านแล้วก็จะรู้สึกว่าหิวมากนะครับแล้วก็อยากจะลองอาหารที่เขา ทำมาใน manga มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะวาดได้คล้ายคลึงกับของจริงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับอาหารนะครับ ก็ทั้งสองคนเนี้ยเขาก็ จะรับแขกไปตั้งแต่คนที่เป็น ทหารนะครับข้าราชการพลเรือนนักร้องคนทั่วไปนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้า ที่เขามีปัญหากับชีวิตนะฮะ ตามแต่ละบทที่ Izakaya จะพาไปนะครับก็ออกแนว พอ ปัญหาจบลง ก็รู้สึกอิ่มเอมใจครับกับอาหารกับเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่แบบอ่านได้เรื่อยๆนะฮะ อารมณ์คล้ายๆ เคออนนะครับหรือว่าคล้ายๆกับเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบแนว feel good นะฮะน่าจะเป็นเรื่องสลามเลี้ยงสลามเทพเจ้าสลามนะฮะอันเนี้ย ก็คล้ายๆกัน มันจะ ไม่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากนะครับ ไม่รู้ว่าตอนจบมันจะจบไปสู่บทแบบไหนนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันก็โด่งดังพอสมควรนะไปทำเป็น live action นะครับมีทั้งหมด ประมาณ10กว่าตอนนะครับ เป็นเรื่อง Izakaya โนบุที่ได้ทาเคดะเรนะสาวน่ารักน่ารักเนี่ยมาแสดงเป็น ตัวชิโนบุในเรื่องให้นะฮะ อันนี้ก็ แนะนำนะครับสำหรับใครสายกินนะฮะหรือว่าต้องการนะฮะ การ์ตูนแนว feel good เนี่ยก็แนะนำได้กับ Izakaya โนบุนะครับของค่าย Phoenix Next ราคาก็ประมาณ145 บาทต่อเล่มนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ